สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนก็มาพบกับคุณครูมดคนเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้เรามาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องแสงและการมองเห็นค่ะ สำหรับบทนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อนะคะ เรื่องการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสง 2. การมองเห็นวัตถุค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหัวข้อที่ 1 ค่ะ เรื่องการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยคุณครูนะคะอยากจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ลองสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของนักเรียนนะคะ แล้วคุณครูจะมีคำถาม2ข้อค่ะ ข้อที่1นะคะ แสงในชีวิตประจำวันมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ แสงมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ คุณครูได้ยินนะคะว่ามีนักเรียนท่านหนึ่งนะคะ ตอบว่าแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะ ถ้าโลกนี้นะคะไม่มีแสงนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เวลาคิดค่ะ พร้อมตอบแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตอบพร้อมกันเลย เก่งมากค่ะ ก็คือว่าถ้าโลกนี้นะคะไม่มีแสงนะคะ ก็ สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ เนื่องจากพืชไม่สามารถสร้างอาหารได้ พืชก็จะตายลงนะคะ และเมื่อพืชตายสิ่งมีชีวิตอื่นก็จะตายตาม เนื่องจากไม่มีผู้ผลิต และโลกใบนี้ค่ะนักเรียนก็จะมีแต่ความมืดนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสงค่ะ นักเรียนคะเขาบอกว่าดวงอาทิตย์นะคะเป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตบนโลกค่ะเวลากลางวันนะคะสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์และมนุษย์นะคะก็จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เพื่อช่วยในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์นะคะก็จะเคลื่อนที่เป็นแนวตรงมายังโลกเองค่ะ แสงจะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิด แสงทุกทิศทางนะคะเขาจะเคลื่อนที่เป็นแนวตรงค่ะ มีตัวอย่างนะคะก็คือจริงๆแล้วเราจะมีการทดลองนะคะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนเปิดเทอมดีกว่าเนาะค่อยมาทำกันอันนี้คุณครูจะอธิบายคร่าวๆนะคะก็คือว่าเมื่อเราเจาะรูบนกระดาษแข็งที่มีความทึบแสงแล้วนะคะและก็วางกระดาษแข็งให้รูบนกระดาษแข็งเนี่ยอยู่ในแนวตรงเดียวกันนะคะกับแหล่งกำเนิดแสงแสงก็จะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงไปตก กระทบบนฉากรับแสงได้ค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะถ้ารูบนกระดาษแข็งเลื่อนออกจากแนวเส้นตรงนะคะแสงจากแหล่งกำเนิดแสงก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่มายังฉากรับแสงได้ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะก็คือคุณครูจะมี เขาเรียกว่าเป็นแผ่นกระดาษเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด3แผ่นแล้วคุณครูก็จะเจาะรูตรงกลางนะคะ ส่วนแสงตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูชี้ด้วยเลเซอร์นะมองที่เลเซอร์นะคะ ก็คือบริเวณ จุดที่1 2 3ตัวนี้ก็จะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นแผ่นกระดาษนะคะหรือว่า ถ้าในห้องทดลองนะคุณครูก็จะใช้เป็นกระดาษฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็นำมาเจาะรูแบบนี้นะคะเวลาเราวางเนาะเราก็จะยึดโดยดินน้ำมันนะคะแล้วก็ให้ รูตรงกลางเนี่ยค่ะที่เราเจาะให้อยู่ในแนวเส้นตรง ที่ตรงกันนั่นเองนะ แล้วก็ เราก็จะมีแหล่งกำเนิดแสงอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะอยู่คนละฝั่งกับสายตาของเราที่มองไปยังแสงนะคะซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยในการวางกระดาษแผ่นกระดาษฟิวเจอร์บอร์ดตรงนี้นักเรียนต้องวางให้เป็นเส้นตรงเมื่อไหร่ก็ตามที่ แผ่นที่1รูอยู่ด้านซ้าย แผ่นที่2รูอยู่ตรงกลาง แผ่นที่3รูอยู่ด้านขวา แบบนี้จะทำให้เราไม่สามารถมองเห็นแสงจากแหล่งกำเนิดแสงตรงนี้ได้เลย เพราะว่าแสงเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรงเท่านั้นนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงค่ะนักเรียน
ค่ะ ต่อไปนะคะ
นักเรียนพอจะรู้จักแหล่งกำเนิดแสงบ้างไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง แหล่งกำเนิดแสงที่นักเรียนรู้จักตอบพร้อมกันค่ะ ดวงอาทิตย์ ดาว หลอดไฟฟ้า เทียนไข หรือแม้กระทั่งกองไฟนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ได้แก่ แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ และแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อที่1นะคะ ก็คือแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาตินะคะ ก็ได้แก่ ดวงอาทิตย์ ดาว ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า หรือแม้กระทั่งแสงจากสัตว์บางชนิดนะคะ ที่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่น หิ่งห้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากหลอดไฟฟ้า แสงจากไฟฉาย หรือแม้กระทั่งแสงจากเทียนไขนะคะ ก็จะเป็นแสงที่มาจากสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ เพื่อทำให้มีแสงสว่างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งเดิมทีแล้วจะอยู่ที่หน้า 85 นะคะ ก็คืออยู่ในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ หน้าที่ 85 นะคะ เปิดไปได้เลยนะ แล้ววิธีการทำนะคะ ก็จะให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะก่อนทำคุณครูขอทวนก่อนว่า เรื่องนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของแสงและการมองเห็นนะคะ วันนี้เราเรียนกันที่หัวข้อที่ 1 ก็คือการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ซึ่งนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าแสงเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะสำคัญต่อพืช สัตว์และมนุษย์ก็คือ สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาต้องการแสงที่จะไปใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อโลกนี้ไม่มีแสง สิ่งมีชีวิตต่างๆก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งแสงนะคะก็จะ จำได้ไหมว่าเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเท่านั้นนะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยแหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงก็จะมีทั้งหมด2จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 คือแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ ก็คือ ดวงอาทิตย์ ดาว ฟ้าแลบ หรือฟ้าร้องนั่นเองนะคะอ่ะฟ้าร้องมีเสียงไหมเนี่ย ไม่มี ฟ้าแลบ ฟ้าผ่านะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟฟ้า ไฟฉายเทียนไขนั่นเองนะคะ ค่ะ นักเรียนคะ 2ข้อตรงนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนโจทย์ลงไปแล้วเขียนโจทย์ลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงมา ใครเสร็จแล้วถ่ายภาพส่งให้คุณครูในแชทส่วนตัวได้เลยนะคะ ใครถ่ายให้คุณครูผ่านแชทไลน์ส่วนตัวเนาะ ก็จะ คุณครูก็จะได้ให้คะแนนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คะแนนก็ อาจจะได้ครบถ้วนเนาะ เพราะบางคนก็อาจจะไม่ส่งคุณครูก็ไม่ทราบว่าทำหรือไม่ทำนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็จะมีภาพและก็คำถามมาให้นะคะ มีโจทย์ว่า ถ้ามองเทียนไขผ่านอุปกรณ์ 2 อุปกรณ์นะคะ แบบตามภาพ 2 แบบตามภาพนะคะ นักเรียนคิดว่า ผลการทดลองจะเป็นอย่างไร ให้นักเรียนตอบมาเลยนะคะ หรือใครสามารถทดลองทำได้ ทดลองทำได้เลย อาจจะเป็นการม้วนกระดาษก็ได้ หนูตั้งเทียนไว้ แล้วหนูก็ม้วนกระดาษให้เป็นวงกลม แล้วหนูลองส่องดู ส่องม้วน ม้วนอย่างละชิ้นพอ ม้วนชิ้นหนึ่ง แล้วอีกอันหนึ่งหนูก็หักท่อลง หรือไม่งั้นหนูก็ต่อลงข้างล่าง หนูก็ลองสังเกตดูว่า เราจะสามารถมองเห็นได้หรือไม่ เมื่อเรามองเทียนไขผ่านอุปกรณ์ ที่1และอุปกรณ์ที่2นักเรียนคิดว่า แสง จะเคลื่อนที่เป็นแบบไหน และเราจะสามารถมองเห็น แสงจากแหล่งกำเนิดแสงได้หรือไม่เขียนลงมานะคะ ส่วนข้อ ให้นักเรียนอธิบายการเกิดเงาบนพื้นด้านหลังต้นไม้นะคะ ให้นักเรียนลองอธิบายมานะว่า ตรงนี้สังเกตตรงนี้ก็คือ ทำไมถึงมีเงา ทำไมถึงมีเงามาด้านนี้ แล้วทำไมถึงเกิดเงาด้านนี้ ทำไมถึงไม่เกิดเงา บริเวณฝั่งทางขวาของต้นไม้ ให้นักเรียนลองตอบมาดูนะ ว่า ต้นไม้เนี่ยเกิดเงาได้อย่างไรนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เรียนหัวข้อที่1นะคะ เรื่องการเคลื่อนที่ของแสงและแหล่งกำเนิดแสง ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลงลึกเพียง ไม่ได้ลงลึกมาก ก็อยากให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถ inbox เข้ามาถามคุณครูได้เลยนะ ส่วนงานเขียนเสร็จแล้ว ถ่ายภาพส่งคุณครูได้เลยนะคะ อาจจะไม่ต้องวาดภาพก็ได้เนาะ มีภาพอยู่ 2-3 ภาพ หรือถ้าใครวาดมารบกวนให้ระบายสีมาด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจฟังนะคะ สวัสดีค่ะ